ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นำทีมโดย คุณครูดาว คุณครูระอองดาว หลังจากเมื่อวานได้ออเดอร์ผลไม้ สี่สิบห้า ตะกร้าคนเดียววันนี้ก็ มีคอร์สสอนหลานๆเต็มที่เลยวันนี้ดูโอ้โห มาแล้ว วันนี้จะมาสอนสอนหลานๆช่วยเหลือตัวเอง หากินเองตามธรรมชาติอ่ะนี่ก็จะสอนวิชาช่วยเหลือตัวเองนะคะ วันนี้มาแล้วอ่ะหนาวก็มา หนาวก็มาเรียนด้วย หัดถอนหญ้ากินเองจะได้ไม่ลำบากพ่อจ๋าหากินเองหาอยู่หากินเองนะคะอ่ะเข้าป่าไปเลยวันนี้ วันนี้เราจะเข้าป่าลึกกันนะคะแม่ <laughs> อันนี้จะลูดกินใบไผ่นะคะ นี่แม่มีนาก็จะดึงลงมาให้เด็กๆหัดลูดด้วย หัดดึงกินเอง นี่อ่ะดึงให้เด็กๆหัดลูดด้วยอ่ะแม่วาก็จะดึงลงมานะคะแม่
ใน
ให้น้องจู
ฤดูมหาติ
โอ้ย น้องจูเอาไม่ถึง แม่วาดึงให้ลูกใหม่หน่อยลูกจับกิ่งไม่ทัน
และ โขงช้างโขงใหญ่นี้จะย้ายไป
ย้ายไปที่ไหน
เอ้ย เสียงเหนือใต้นะฮะ
โอ้ยดึงให้จูอีกหน่อย น้องจูลูดไม่ทันเลยมันดีดกลับคืน นู่นนะคะแม่ดู วิธีการเรียนรู้วันนี้ เอาชีวิตรอดในป่า <laughs> นู่นต้นหนาวก็แบบตัวใครตัวมัน หนาวก็กินเองนี่นะคะใช่ไหมแม่นาแม่นาน่ารักมาก ยื้อกิ่งไผ่ให้เด็กๆลูดด้วยอ่ะดึงลงมาแล้ว
มาพี่มาพี่
ไปแล้วจะเข้าป่า ไปแล้ว แม่วา ลูกอยู่ไหนแม่วา
ดาวพาลงไปเลยเว้ยไปดักเลยนี่เลย
แม่ดาวนำทีมนะคะ วันนี้จะพาหลานๆไปกินที่ไหน พ่อจ๋าปล่อยปลาแล้วพ่อจ๋า โอ้ยวันนี้พ่อจ๋าเอามาปล่อยปลาค่ะแม่แม่
มังกังกามังกังกา นุกจันวันละยะระยันยันละบีบีกัง อันว่ารุกโกแกละมันใหญ่เราหมูที่พระกระเทยอยู่ละเรื่องแห่งนึง
ไปกับพ่อจ๋าสี่ห้าเชือก
ไอ้หนอตามก้อน
หนาว วันนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะแม่เที่ยวกินหญ้าตามธรรมชาติ ทั้งวัน ดู อารมณ์ดีมากเลย แม่ว่า
สวัสดีครับผมน้องจูตูดหมึกวันนี้
น้องจูตุดมึง
จะพาพี่พี่นะอาป้าป้าหลานมากินหญ้าตรงนี้ เวลาจูกินอิ่มจูก็เล่นอย่างนี้เลยค่ะ จูกินอิ่มจูก็เล่น
หนาว หนาวไปอยู่กับยายดูสิ อร่อยไหมแม่วา ต้นหนาวไม่ออกห่างจากยายเลยนะลืมแม่เลยเห็นยายนี่ลืมแม่เลยนะหนาว ดูใครแม่ นู่น ลืมแม่เลยนะ น้องเล่นอะไร
ใช่
น้องเล่นทราย นี่นะคะ มาฟังเขาคุยกันนะคะดู
ปลูกเลี้ยงน้อง ดีๆนะปุ๊กนะ ปุ๊กเลี้ยงน้องดีๆนะปุ๊ก เอิญได้ข่อยได้ยิน
อะไร ดูเขาคุยกันนะคะแม่มาดูเขาคุยกัน ช้างเป็นสัตว์สังคมนะคะจะชอบอยู่กันเยอะๆอยู่กันหลายๆเชือก ก็จะมี คุยกันตามภาษาสาวๆ นุ่นส่วนน้องจูก็นุ่น เล่นทราย
มักแต่หลานใต้ได้เพิ่นเลย
โอ้ย เล่นทรายว่ะน้องจู ดูค่ะแม่แม่ สนุกเขาเลย ส่วนแม่วาไม่สนใจเลย แม่วาไม่สนใจใครแม่วากินอยู่ด้านหลังคนเดียวค่ะดู โอ้ยโอ้ย
มาหนาวต้นหนาวเลยต้นหนาวเลย หนาวเอ้ย ต้นหนาว ต้นหนาวนี่เร็ว ไม่มาหน่อย ถอย
อ่ะแล้ว
มาไปจูไปจูนี่เร็ว ไปเลย
ดู ได้กินได้เล่นได้เที่ยวสนุกใหญ่เลย ดู <laughs> วาขี้เกียจแล้วแบงค์ วาขี้เกียจ ออกชูแม่จะนอน แม่วาจะนอนแล้วนะคะสบายเกินวันนี้ มานอนทรายตรงนี้เร็ว
มามา
อ่ะเร็ว ความสุขตามธรรมชาตินะคะแม่แม่แม่วาแบบสบายตัวใหญ่เลย <laughs> จะนอน มาเล่นทรายกับพ่อจ๋าเร็ว
มาจูนี่เร็ว
อ๋อ หากินเองเหรอ
มามาดาว แม่ดาวนี่
<laughs> บ่นให้แบงค์ดู แบงค์บอกว่าก็หากินเองบ้างสิ
หากินเองนะ
นุ่นเถียงเถียง เขาให้มาหากินเขาไม่ได้ให้แอบย่องไปหาคนนู้นคนนี้
เอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าย่องแบงค์พูดหน่อย
อ เนาะ เมื่อกี้ก็ย่องไปหาแต่ผู้บ่าวผู้เพลือ ไม่ต้องไปหาเพลือ อีลิ้นล่ะ เนาะรุ่นงานเยอะ วอวอวอ
เนอะ
บ่ต้องมาเถียงข่อย ถอยถอย บ่ต้องมาเถียงไงเราเรา เราต้องมาเรา
โอ้ย
เออ
นุนไปไหน
เราเอ้ย
มาเร็ว
เรา
มาเร็วเมื่อกี้เขาเห็นแอบย่องอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เนาะ เอ
ไม่จริงอะไร
อเออเออเออ
ไม่จริงอะไรเมื่อกี้ก็เห็นหลักฐานก็อยู่ในคลิปอยู่ว่าแอบย่องไปเมื่อกี้อ่ะ
ขนาดขนาดลูกยังไม่ไปเอา
นั่นลูกขึ้นไปก็ไม่ไปเอาลูก
เอาลูกไป บ่ต้องมาเถียงข่อย เจ้าบ่ต้องมาเถียงข่อย
โอ
ลูกเจ้ามาแล้วเจ้าต้องมาเถียงข่อยนี่นุ่มก็ยังบ่เหี่ยวอยู่
้ ก็อยากมีความรักเอก
นุ่มก็ยัง อืม
อยากจะมีความรักแบงค์ อยากมีแฟน
โอ
ลูกมาแล้ว
้
ลูกยังไม่หย่านมเลย แม่ดาวบอกว่าดูลูกบ้างว่า
อ้าว
<laughs> บ่นจนนาทีสุดท้าย
อืม
ดูบ่นยังยังไม่หยุดบ่นอีก
ตาย ลูกคนนี้จะเข้า ป้าแต่ลูกไป อือ ป้าแต่ลูกไปมึงไปเอาลูกเลย ไปเอาลูกเลย ไป หาเอาลูกเอาลูกมันจะมา จะมายืนเถียงเลย ไปเลยไปเลย หาเอาลูกเอาลูกคุณ
เถียง
หาแต่ผู้บ่าว
ลูกเต้าไม่ดู
หาแต่ผู้บ่าวได้เพิ่นนี่
ไปหาแต่ผู้บ่าว แบงค์ขอเบอร์ผู้บ่าวให้หน่อย
โอ้
บ่นนะดูแม่มาบ่นใครแม่
นาเขามาล่างไปหาแต่ผู้บ่าว
เขียนปากแล้ววันนั้น
ยักล่างหน้าล่างตาเลย นะ เด้อ เออ
อุตส่าห์ทาปากมาอย่างสวย อุตส่าห์ทาลิปสติกนะแบงค์ออกจากบ้านเนี่ยดูคิ้วสิ
หาดีๆเขี้ยวเขี้ยวก็ล้อนะผู้เบา เขี้ยวก็ล้อ
เขีย
โอ้ เออ
ลูกเต้าไม่อยากจะดู
ลูกเต้าปล่อยให้มันไงเบิ่งไป
ลูกเต้าให้คนอื่นดู อยากเป็นสาว โอ้ย
เป็นสาว อยากเป็นสาวบ่ โอ้ย
อยาก
สาวในนุ่มยังไงอยู่อ่ะ ยังเป็นแม่ม่านอยู่อ่ะ แม่ม่านตื่นมุนสม ข้าวต้มตื่นเจ้าสัว ดอกหัวตื่นพระเจ้า หมาเห่าเดินวิ่งโลน ไปไปก็พาลูกเต่าเลยผมไปไปไป
พายายพาลูกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้สนใจลูกนะลูกไปแล้วนุ่น ลูกเข้าไปแล้ว อันนี้ไม่ไป อันนี้ตรงที่ผูกหลักหนุ่มๆเลยดมอึหนุ่มๆก่อน ดมดูก่อน อ่ะ อันนี้ใช่อึอึใครนะอึหนุ่มคนไหน อึหนุ่มคนไหน ลูกขึ้นไปแล้วนุ่น ไปตามไปเร็ว แล้ว ไหนลูก ลูกไปไหนแล้ว ดูค่ะแม่แม่ ลูกหาย ยังยัง ยังไม่รู้ตัวว่าลูกหาย ไหนลูก อ่ะแม่แม่ตอนนี้น้องจูไปนู่นแล้วนะคะ ไปกับคุณยาย ไปมาลูกไปแล้ว วิ่ง โอ้ลูกเอาลูกไปไหนเนี่ย ลูกไปไหน มีเรียกลูกเอา ลูกหายแล้วเด้อทีนี้อ่ะวิ่ง โอ้ยว่าเอ้ยว่า เล่นโคลนเร็วน้องจู นี่นะคะแม่เดี๋ยวไปดู แม่ดาวพา หลาน มาร์คสปา นี่นะคะ นี่แบบเป็นเล่นโคลนเคลือบผิวนะคะแม่แม่กันแมลง กันแมลงกัดต่อย โอ้โห หนาว พี่จูมาเล่นโคลนเร็ว เล่นโคลนกับยายเร็ว ดูต้นหนาวชอบใหญ่เลย นี่ <laughs> ลูกช้างหรือว่าลูกควายเนี่ยดูปรักโคลนเนี่ย มาร์คสปา elephant มาร์คสปานะคะดู สนุกใหญ่เลย สนุกวันนี้ได้อยู่กับธรรมชาติทั้งวันเลยนะคะแม่แม่ หลังจากที่ เล็มกินหญ้าก็พากันมาเล่นโคลนต่อ สนุกไหมพี่จู นี่นะคะแม่ดาว ไปไหน แล้วก็ไปหากินหญ้าต่อ อะไรคะ ไปไหน ปุ๊กไปไหน โฟก
เจ้าของสวนเขามั้ง
เออไปแล้ว ความสุขของเด็กๆนะคะแม่ๆ แล้วก็แม่วา ไปแล้ว พี่ควานก็เดินตาม เล็มกินหญ้าทั้งวันเลย วันนี้ก็เอาความน่ารักของน้องจูและ ครอบครัวมาฝากนะคะ วันว่างๆวันนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ แม่แม่ท่านไหนอยากเห็นคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ได้อยู่กับธรรมชาติก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย